ทางอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานวันนี้เนี่ยท่านได้ลงพื้นที่ไปที่นครพนมเลยนะครับไปติดตามความคืบหน้าโครงการหนุนอาชีพช่วยเหลือแรงงานและครอบครัวที่กลับมาจากอิสราเอลครับ คือเรื่องนี้นะครับทางคุณบุภาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยวันนี้เนี่ยท่านลงพื้นที่นะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการหนุนอาชีพช่วยเหลือแรงงานและครอบครัวที่กลับจากประเทศอิสราเอลนะครับที่บริเวณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่หนึ่ง นครพนม จังหวัดนครพนมนะครับเพื่อไปเยี่ยมชมนะครับกิจกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรบำรุงรักษาเครื่องยนต์การยกระดับฝีมือหลักสูตรการติดตั้งและประยุกต์ใช้โซลาร์เซลล์การประเมินรับรองความรู้ความสามารถสาขาสร้างช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งและยังมีการให้กำลังใจแรงงานที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลด้วยนะครับ อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านบอกนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานเองมีมาตรการที่จะช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบโดยจัดให้มีมาตรการเยียวยาให้กับแรงงานไทยที่เป็นสมาชิกของกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานยังต่างประเทศแล้วยังอยู่ในความคุ้มครองและเมื่อกลับถึงประเทศไทยก็จะมีการดำเนินการจ่ายให้ทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามมาตรการนะครับมาตรการที่สองก็คือจะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือเพื่อจัดหางานใหม่ทั้งในและต่างประเทศรวมถึงจะมีการเจรจาประสานให้กับแรงงานไทยที่ยังไม่หมดสัญญาและต้องการนะครับที่จะกลับไปทำงานอิสราเอลอีกครั้งเมื่อเหตุการณ์มันสงบดีแล้วนะครับนั่นคือมาตรการที่สอง ส่วนมาตรการที่สามก็คือไปติดตามดูแลเรื่องของสิทธิประโยชน์และก็ค่าจ้างค้างจ่ายโดยทำหน้าที่ประสานกับทางเอกอัครราชทูตที่ปรึกษานะครับเป็นอัครราชทูตฝ่ายแรงงานประจำประเทศอิสราเอลเพื่อติดตามสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับพี่น้องแรงงานไทยและมาตรการที่สี่ก็คือการฝึกทักษะฝีมือรองรับอาชีพใหม่โดยทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้จัดหลักสูตรการพัฒนาฝีมือแรงงานให้พี่น้องแรงงานที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลรวมไปถึงครอบครัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีความประสงค์จะเข้ารับการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานเพื่อที่จะต่อยอดความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับแล้วก็ต่อยอดการทำงานด้านการเกษตรของครอบครัวแรงงานเองด้วยก็ได้นะครับ ส่วนด้านแรงงานที่เข้าฝึกอบรมในหลักสูตรการออกแบบติดตั้งและใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับได้เดินทางกลับมาจากประเทศอิสราเอลและบอกว่าเหตุที่สนใจนะครับก็เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่สวนเพื่อที่จะได้ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าและยังเป็นพลังงานสะอาดอีกด้วยครับ
มาฝึกอบรมที่นี่เพื่อ ความรู้ ที่มันเฉพาะอุปกรณ์ ครับ ภายใน ครอบครัวกับญาติพี่น้องคนรอบข้างที่เขาต้องการความรู้จาก โซลาร์เซลล์ ครับ
ในด้านของการเกษตรนี่ มีแผนที่จะ มาประยุกต์ใช้ระหว่างตอนไปทำงานที่อิสราเอลกับเมืองไทยนี่คิดว่าโซลาร์เซลล์ที่นี่จะช่วยอะไรได้บ้างไหม
อืม มันก็ช่วยในด้านที่ ช่วยประหยัดพลังงานที่เรา ไฟฟ้าที่ยังเข้าไม่ถึงนะครับ
อืม
พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ
ทำงานเกี่ยวกับ
เป็นโรงแพ็คส้มครับ
แล้วมา ศึกษาในด้านของโซลาร์เซลล์คิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
เพื่อที่จะประยุกต์ใช้กับ การที่เราเรียนรู้มาจากเกษตรอิสราเอลประยุกต์ใช้ด้วยกัน เช่น เอาไป รดน้ำต้นไม้ เอาไปรดพืชผัก แล้วก็ใช้แสงสว่างในครัวเรือน แล้วก็ คอกสัตว์อะไรเงี้ยต้องการแสงสว่าง แล้วก็ไปติดตั้ง คอกสัตว์นะครับ เพื่อ เผื่อได้ประกอบอาชีพ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงตนเองแล้วก็ครอบครัวครับ